โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยกันครับวันนี้ที่ผมภูมิเพ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมถังซาน สาม ดี เช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับกาชาของอ่าลูกปิปิตงหรือว่าซิลเลนเสียหรือว่าเทพธิดาหกปีกนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยเราทำยังไงถึงอยากเปิดให้ได้ตัวละครของเขาแบบไม่ต้องเสี่ยงนะครับพูดง่ายๆคือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเปิดกาชาในช่วงนี้ก็ได้ถามว่าทำยังไงเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่แนะนำให้เปิดในส่วนตัวของตู้กาชาของอ่าซิลเลนเสียหรือว่าเทพธิดาหกปีนะครับเพราะว่ามันไม่มีของแถมอ่ะมันไม่คุ้มนะเอาจริงแต่ถ้าใครอยากได้จริงๆเนี่ยดูคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับนะคุ้มแน่นอนผมบอกเลยโอเคก็ก่อนที่จะไปดูแล้วกันนะครับผมขอแนะนำเนาะบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทของเราเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมดหกปีนะครับแล้วก็บริษัทของเขานะครับรับเติมในส่วนตัวของเกมถังซาน สาม ดี และอีกหลากหลายเกมเลยนะครับสามารถเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็บริษัทของเขานะครับเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้ายันถึงตีสองครึ่งนะครับโอเค อันดับแรกนะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนนะครับ
想探寻他。
อ่า ไปดูกาชานะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนเนาะว่าตู้ของอ่าทูตจุจิหรือว่าอ่าเทพธิดาหกปีกนะครับหรือว่าซินเลนเสียเนี่ยนะครับตัวของเขาเนี่ยระยะเวลากิจกรรมตู้นี้จะสิ้นสุดภายในเจ็ดวัน เข้าใจไหมตู้นี้มีเรียกได้ว่ามีวันหมดอายุเจ็ดวันจะแตกต่างจากตู้ถังซานอาวุธลับที่อยู่ถาวรตู้การันตีตัวละคร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถาวรตู้แรกนะครับตู้เรียกได้ว่าเป็นตู้แบบรวมทุกตัวละครอ่ะยกเว้นตัวละครระดับ เอส พี นะครับอยู่ถาวรนะตู้นี้คือมีระยะเวลาเจ็ดวันใช่ไหมแต่ผมจะให้ดูตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับเนี่ยสังเกตนะว่าตู้ธรรมดาตอนนี้ ยังไม่มีในส่วนตัวของอ่าลูกปิปิตงนะครับอ่าถามว่าทำไมลูกปิปิตงเนี่ยปัจจุบันจะต้องรอให้กิจกรรมตัวนี้สิ้นสุดก่อนเขาถึงจะเอาตัวของลูกปิปิตงเนี่ยมาลงในตู้ธรรมดาพวกนี้เข้าใจไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้เปิดตู้นี้แล้วเพื่อนๆจะทำยังไงให้คุ้มใช่ไหมครับยังไม่ต้องเปิดตู้นี้จนเจ็ดวันจนกิจกรรมนี้สิ้นสุดอย่าเพิ่งเปิดครับผมแนะนำให้ตัวละครตัวนี้หรือตู้นี้ออกก่อนแล้วเราอย่าไปเปิดตู้นี้นะตู้นี้ไม่คุ้มครับเราให้ไปเปิดตู้ถังซานอาวุธลับตู้ถังซานอาวุธลับเนี่ยมันจะรวมตัวละครทุกตัวละครในเกมรวมไปถึงตัวละครถังซานอาวุธลับแล้วก็อาวุธลับต่างๆนานาและก็ตัวละครที่เพิ่งออกจากตู้อย่างเช่นลูกปิปิตงก็จะเข้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยกเว้นนะยกเว้นตัวละครระดับ เอส พี ไม่เข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้ลูกปิปิตงจริงๆนะผมรอเลยผมบอกเลยว่ากั้นใจครับกั้นใจเจ็ดวันเนี่ยแล้วไปพอตัวเขาออกปุ๊บนะเราไปเปิดถังซานอาวุธลับครับจะได้ไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยตู้ถังซานอาวุธลับเนี่ยทุกคนต้องเปิดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฟุกได้ลูกปิปิตงมาก็คุ้มแต่ถ้าเปิดแล้วได้อาวุธลับพายุเข็มดอกซาลี่หรือว่าตัวถังซานอาวุธลับเนี่ยมันคุ้มยิ่งกว่านะผมบอกเลยว่าทำอย่างนี้ดีกว่ามีโอกาสได้ของดีกว่านะครับนะยังไงยังไงเนี่ยตัวละครทุกตัวละครมันก็เอามาลงตู้ถังซานอาวุธลับลงตู้ธรรมดาแล้วก็ลงตู้ในส่วนตัวของตู้เลท สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยที่ ถามว่าดีไหมก็ในระดับหนึ่งครับ แต่ว่ามันมีตัวที่แทนมันได้อย่างเช่นตัวถังเฉินไง เพราะฉะนั้นตัวของมันก็จะตกกระป๋องเมื่อถังเฉินมา เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องรีบเปิดก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่อวยนะ อันนี้คือเหตุผลเลยนะว่าผมบอกเลยนะว่า เจ็ด วันสิ้นสุดปุ๊บอ่ะให้มาเปิดตู้ถังซานอุลับเผื่อลุ้นเอานะครับนะประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ